ช่วง 18-24 เนี่ยนะเรียกว่าเป็นสัปดาห์แห่งความมงคล
อืมโอ้
เดี๋ยวมันจะมีวันดีๆมากมาย
อาทิตย์นี้นะอาจารย์นะวันดีทั้งนั้นเลยนะคะทั้งอาทิตย์เลย
วันดีเป็นสัปดาห์มหามงคลไงนี่ฉะนั้นก็เตรียมตัวแล้วกันเตรียมตัวสำหรับการอภิวัต
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะมันจะแบบโอ้โหได้เกราะ
อย่างนี้มีโอกาส
ไทเทเนียม
แปลงร่างทุกคนไหมครับอาจารย์
ได้ รู้จักผมพูดคุยกับผมติดตามได้ที่ www อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net
สวัสดี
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 ค่ะ
ครับพบกับเราเช่นเคยนะครับกับรายการเปิดดาวรู้ทันดวงในช่วงดวงประจำสัปดาห์ครับ
ครับ
รู้ลึกรู้จริงแม่นยำค่ะ
กับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับในคลิปนี้ก็จะเป็นการดูดวงประจำสัปดาห์นะครับของวันที่ 18 กรกฎาคมถึง 24 กรกฎาคมนะครับ
ค่ะ
ช่วง 18-24 เนี่ยนะเรียกว่าเป็นสัปดาห์แห่งความมงคล
อื
นะเป็นสัปดาห์แห่งความมงคลเลย
ม
มงคลยังไงครับเนี่ย
สัปดาห์นี้นะก็มีวันสำคัญมากมายนะ
ค่ะ
วันแรกเลยวันที่ 1 ก็คือวันที่
ครับ
18 นี่แหละก็คือมีพิธีบวชพระนะที่ถ้ำบัวแดง
อืม ซึ่งก็วันสำคัญใช่
นี่เป็นวันสำคัญเลยท่านที่ไม่ได้ไปร่วมก็น้อมบุญเลยระลึกถึงบุญน้อมบุญระลึกถึงบุญเราได้ร่วมบุญไปแล้วเราอุทิศบุญถึงครูบาอาจารย์น้อมจิตเชื่อมกันเลยแล้วเดี๋ยวท่านก็ติดตามในกลุ่มผมก็จะส่งภาพมาให้ดูนะใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มก็เข้ามาเนี่ยใต้คลิปนี้จะมี
ค่ะ ค่ะ อืม
ใต้คลิปมี
ลิงก์อยู่
ค่ะ
นะครับกดลิงก์เข้ามาก็น้อมในบุญไปด้วยกันนะครับวันที่ 18 นี้ก็เป็นวันมหามงคลนะท่านก็น้อมจิตเลยอุทิศบุญ
ครับ
ค่ะ
วันที่ 2เป็นวันที่ 20 นะครับวันที่ 20 เนี่ยเรียกว่า มีดาวสำคัญถึง 3 ดวง
ค่ะ
มีการขยับปรับเปลี่ยน และเป็นฤกษ์ที่ดีมากนะดาวดวงแรกก็คือดาวพระพุธนะครับจะเสิร์ช คำว่าเสิร์ชคือรุดเดินรุดหน้าอย่างรวดเร็วนะ
อ่าเดินแล้วนะคะ
เสิร์ชจากเมถุนไปกรกฎ
ค่ะ
ครับ
อืม
นะแล้วดาวดวงที่ 2 ก็คือดาวพระศุกร์นะครับดาวพระศุกร์ก็เสิร์ชเช่นกัน
ค่ะ
นะจากกรกฎไปสิงห์ นะแล้วดวงที่ 3 ก็คือพระอังคารพระอังคารก็จะย้ายนะครับย้ายจาก กรกฎไปสิงห์เช่นกันนะบางคนก็งงว่าเอ๊ะทำไมเสิร์ชกับย้ายมัน
ค่ะ
เออ
ต่างกันเลยก็ย้ายทั้งคู่
ครับ
อืมค่ะ
นะแต่พูดคุณภาพเข้าไปด้วย
จะส่งผลยังไงครับอย่างนี้
เสิร์ชเนี่ยมันก็จะเร็วไง
อืม
ฉะนั้นจังหวะเคลื่อนที่มันก็จะเร็วก็มีกำลัง
แบบปรึ๊ดไปเลยอะไรเงี้ยใช่ไหมคะย้ายก็ย้ายปกติ
สมมติ ใช่ถ้าย้ายปกติก็ธรรมดาแต่สมมติพระศุกร์ก็เหมือนกับการเงินโภคทรัพย์มีการย้ายฟับอย่างรวดเร็ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่างเงี้ยใครที่มีดาวพระศุกร์เป็นเจ้าเรือนการเงินเนี่ยมันก็จะมีความโดดเด่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
เดี๋ยวก็ฟังกันนะครับแล้วคืนนี้คืนของวันที่20เนี่ยเรียกว่าก็เป็นฤกษ์ที่ดีนะใครก็สวดมนต์นั่งสมาธิไปแล้วกันแล้วก็ลองอาทิตย์อุทิศบุญนะ
อืม
ครับ
ขอกำลังบารมีครูบาอาจารย์นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ วันที่3นะวันที่24อาสาฬหบูชา
ค่ะ
และตรงกับวันปูรณ
บูรณมี
โอ้ยอันนี้นะเขาบอกว่าเป็นวันที่แบบพระจันทร์สวยมาก
มีด้วย วันพระใหญ่และเป็นวันจันทร์เพ็ญอีกต่างหาก
อ๋อ อู้อันนี้นะคะไม่รู้
นะ ปูรณมีเนี่ยก็
สามเด้งเลย
ฤกษ์ของเดือนนี้ก็บอกไปแล้วว่าให้ทำวันที่24นะครับเวลานะครับ
ค่ะ
21.19 ถึง 22.39นะ
ครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นพิธีจุดเทียนปูรณมีนะปูรณมีเนี่ยก็เป็นการขอพรพระจันทร์เป็นวันฟูลมูนนะครับเรียกว่าเป็นวันที่พระจันทร์เต็มดวงนะเป็นจันทร์เพ็ญแล้วก็เป็นวันพระใหญ่ด้วย
ค่ะ เออใช่ อืม อ๋อบางคนเนี่ยอาบน้ำแสงจันทร์ก็วันเนี้ยแหละปูรณมีนี่แหละ
อาบแสงจันทร์ด้วยก็ต้องอาบด้วยในคืนนี้นะ
ค่ะ
คืนนี้เนี่ยในช่วงเวลานี้พอสวดกันเสร็จแล้วถ้าเขาอาบเลยก็ได้นะจะโดดเด่นมาก
ครับ
แล้วก็เรียกว่าเป็นพิธีที่เข้มขลังในวันนี้เพราะเป็นวันพระใหญ่ด้วย
ค่ะ
ท่านก็ขอพรนะอุทิศบุญระลึกถึงบุญขอพรขอทุกอย่างให้สำเร็จสมปรารถนานะเทียนปูรณมีก็
อืม
สีเหลือง
ค่ะ
นะครับอย่าผิดอันนะ
แล้วก็เวลานะคะก็ตามที่อาจารย์พูดนะคะบางคนบอกว่าหนูสามารถทำหลังจากนี้ได้ไหมอะไรเงี้ยนะคะก็คือให้ในอยู่เวลาเพราะว่าเหมือนที่อาจารย์ว่า
ถ้าอยู่ในช่วงเวลาจะดีที่สุด
มันจะได้100%นะคะอืม
นะ ถ้าทำไม่ได้ก็ให้เพื่อนจุดให้อะไรก็ว่ากันไปนะ
อืม ค่ะ
วันที่25นะเขาเรียกว่าวันเข้าพรรษา
อืม
นะอันนี้ก็ท่านก็ระลึกถึงบุญกันเลยนะเต็มที่เต็มพิกัด
ค่ะ โห
เดี๋ยวมันจะมีวันดีๆมากมาย
อาทิตย์นี้นะอาจารย์นะวันดีทั้งนั้นเลยนะคะทั้งอาทิตย์เลย
วันดีเป็นสัปดาห์มหามงคลไงนี่
ค่ะ
ครับ
ก็เรียกว่าให้ท่านได้น้อมถึงบุญระลึกถึงบุญนะน้อมถึงบุญระลึกถึงบุญอย่างเงี้ยนะแล้วก็อุทิศบุญให้ถูกต้อง
ค่ะ อืม
แล้วก็พ่วงอีกนิดนึงแล้วกันบอกล่วงหน้าท่านจะได้ทันเวลานะ26ใช่ไหม 26เป็นพิธีอะไร
ค่ะ พี่ชัยมงคลมหาโภคทรัพย์นะคะเป็นจุดเทียนรอบสุดท้ายของเดือนนี้
อภิชัยมงคล รอบสุดท้ายของเดือนนี้นะรอบสุดท้ายของเดือนนี้ใครไม่ทันก็ต้องรอบสุดท้ายวันที่
ค่ะ
เก็บตกเก็บตก
26เพราะว่าเดือนสิงหาเนี่ยเขาเรียกว่าสิงหามหาอภิวัตแล้ว
อืม
ฉะนั้นต้องเตรียมตัวนะต้องเตรียมตัวแล้วนะเพราะว่าคำว่ามหาอภิวัตใครยังไม่ได้ชมคลิปรีบไปดูด่วน
ค่ะ ค่ะ
นะรีบไปดูเลยว่าในเดือนสิงหามันจะเกิดอะไรเราลงคลิปไว้ให้แล้วนะ คราวนี้ก็มาดูแรงกิ้งกัน
ค่ะ
สุดยอดคนดวงดีประจำสัปดาห์
อ่า
นะ ลัคนาที่หนึ่ง ให้ลัคนาสถิตกัน
ไม่เรียงนะ
นี่ ให้ของตัวเองเลย
เอาตัวเองเลยเหรออาจารย์เอาตัวเองก่อนเลยนะ
เอาตัวเองก่อนเลยเนื่องจากอะไรก็คือมีดาวพระพุธเนี่ยเป็นดาวประจำตัวเสิร์
อืมค่ะ ค่ะ
ชในเรือนลาภะนี่ และอะไรไหมพระศุกร์เป็นเจ้าเรือนการเงิน
เหมือน
ครับ
เสิร์ชอีกเหมือนกันในเรือนวินาศ
ก็เหมือนที่อาจารย์พูดวันที่20จะมีดาวย้ายกับดาวเสิร์ชนะคะใช่
นะ นี่แหละก็เลย ให้กันเป็นอันดับหนึ่งคือ
ค่ะ
คำว่าเสิร์ชเนี่ยนะ ก็เป็นการโคจรอย่างรวดเร็วนะ
อืม
บางคนงงบอกอ้าวเข้าวินาศแล้วมันจะดียังไงก็คือกระดุมพระวินาศก็เปรียบเสมือนนะเปรียบเสมือน จะมีได้เงินแบบฟุกๆนะได้โชคได้ลาภก้อนโต
อา
อืม
นะเพราะพระพุธก็เข้าสู่ลาภะด้วย
โอ้
นี่มันมีโอกาสนี่อาจารย์มีโอกาสถูกรางวัลที่หนึ่งเลยนะเนี่ย
เดี๋ยว กำลังคิดว่าที่อาจารย์บอกว่ากระดุมพระวินาศก็แสดงว่าอาจารย์ได้เงินจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งโลกทิพย์สิ่งที่มองไม่
อ๋อ
ก็คือแบบว่าเป็นเงินลับๆเงินคอมมิชชั่นเงินอะไรแปลกๆเงินจากเทวดาให้อะไรเงี้ย
เห็นอย่างนี้ได้ไหม อ๋อ อืม คำว่าวินาศใช่ไหมคะอาจารย์
กระดุมพระวินาศก็หมายถึงลับๆอะไรเงี้ยนะ
อืม
อา
เนี่ยให้กันอันดับหนึ่งสองนะให้กรกฎ
กรกฎ
กรกฎนะให้กรกฎนะสามก็เป็นพิจิก
พิจิก
อืม
โอ้โห
ติดโผด้วย
ดีด้วยนะครับโอ้โฮ
พิจิกเขาเป็นดาวอังคารอ๋อพระอังคารเข้า
สี่ ดาวพระอังคารดาวพระอังคารก็มีย้ายด้วยกัน มีย้ายด้วยกันนะ
ค่ะ
สี่ให้เป็นเมษ ห้าให้เป็น มังกร
มา
นี่มังกรนะ
ติดกันอีกแล้ว
หกให้เป็นตุล
เรียบร้อย
เพราะว่าตุลเป็นดาวพระศุกร์นะคะ
นี่ ชุดใหญ่ชุดใหญ่
แล้วพี่หน่อยอยู่ไหนอะครับ
พี่หน่อยหลุดนะคะรอบนี้
พี่หน่อยตกหลุดโผไป อันนี้สัปดาห์นี้
ว่าใส่ซะเยอะเลยนะเนี่ยรอบนี้
เอาเลย <laughs> ห้ามใส่ตัวเดียวกับอาจารย์นะ
ครับ
ใส่ซะเยอะเลยเพิ่งมาดู
<laughs>
อย่างนั้นก็ไม่ได้สิครับ
แล้วเนี่ย
เดี๋ยวจะทำให้อาจารย์คาดเคลื่อนไง
โอ้ไม่ได้แล้วอาจารย์เพราะอะไรมัน18แล้วไงคะมันเลยแล้วไง
เนี่ย
ต้องถามว่าพี่หน่อยใส่ตัวไหนเราจะได้ไปใส่ตัว
ใส่
<laughs> เราจะ
นั้น
ซะเยอะเลย
รีบหลบเราจะได้รีบหลบนะ
ค่ะ
ทุกปัญหามีทางออกรู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับใครที่มีปัญหาทุกข์ใจเดือดร้อนใจไม่สบายใจไปหลายที่แล้วยังแก้ไม่ได้มาดูดวงส่วนตัวกับผมนะครับติดต่อได้ที่ 0863366390 หรือ LINE @opendao เอามาต่อ ลัคนาสถิตกรกฎนะครับในสัปดาห์นี้
ครับ
ค่ะ
ก็ถือว่างานดีนะงานดีเงินดีมีโชคลาภมีโอกาสในหน้าที่การงาน
อืม ค่ะ
มีความสำเร็จที่รอคอยและมีการเงินที่ไหลลื่นโฟลว์ได้ดีทีเดียว
อื ม
นะใครเป็นชาวกรกฎก็
อืม
happy ending นะ
ครับจะว่าไปครับอาจารย์ลัคนากับราศีแตกต่างกันไหมครับ
ค่ะ
ลัคนาเนี่ยนะก็ลัคนาเนี่ยเราจะใช้5อย่าง
อือฮึ
นะเราจะผูกดวง5อย่างเลยคือวันที่เกิดเดือนเกิดปีเกิดเวลาเกิดและสถานที่เกิด
ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าราศีเนี่ยโดยมากก็จะดูแค่วันที่เกิดอ่ะเช่นสมมติเกิด16พฤษภานะถึง15มิถุนาก็เป็นราศีพฤษภอะไรอย่างเงี้ยนะ
อา
ค่ะ
เช่นพี่หน่อยเกิดวันที่ พี่หน่อยเกิดวันที่เท่าไหร่
26ค่ะ
26 เดือนตุลาใช่ไหม
ตุลาคมค่ะ
ถ้า26 ตุลาเนี่ยมันก็ค่อมอยู่ก็เรียกว่าเป็นราศีตุล
อืม
อ๋อ
ค่ะ
แบงก์เกิดวันที่เท่าไหร่
19 ตุลาครับ
19 ตุลานี่ก็ค่อมอยู่ก็คือ15 ตุลาถึง16 พฤศจิกายนนะก็ถือว่าเป็นตุล
อืม
ตุลเหมือนกัน
แต่พอผูกลัคนาใช้วันที่เกิดวันเวลาเกิดเดือนเกิดปีเกิดสถานที่เกิดผูกลัคนาเสร็จปุ๊บพี่หน่อยกลายเป็น
ค่ะ เป็นธนูค่ะ
ธนูเห็นไหมแบงก์กลายเป็น
ครับ พิจิกครับ
เนี่ยเวลาเราดูเราก็จะดูให้มันแม่นยำขึ้น
เนี่ย ก็คือซึ่งจะหากันลัคนาหนึ่ง
อืม
ใช่
ลัคนาถ้าเกิดคนที่จะเลือกราศีความแม่นก็น้อยลง
ใช่ ใช่นี่แหละฉะนั้นใครที่ไม่รู้ลัคนาเกิดนะครับท่าน add ไปที่ Line @opendao นะมีตัว at ด้วย
ค่ะ
at sign อ่ะแล้วก็ OPNDAO
หรือบางคนนะคะ
นะ
พิมพ์ไว้ที่ใต้คลิปก็ได้นะคะเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่เรามาตอบให้
ครับ
ให้ @opendao อย่าง
นะคะ
เดียว
Open Down เลยนะคะ
ใต้คลิปไม่ตอบแล้วต้อง
ค่ะ
@opendao
โอเคค่ะ
นะใต้คลิปไม่ตอบนะเพราะว่ามึนไง <laughs> ถ้าเอาไปที่ @opendao มันจบเลยมันง่าย
ค่ะ
นะแล้วใครที่บอกว่าเอ้ยพิมพ์ใต้คลิปแล้วยังไม่มีคนตอบก็บอกแล้วว่าให้ท่าน add Line @opendao นะ
อืม
เอาต่อไปนะครับลัคนาสถิตเมษนะครับ เมษเนี่ย สัปดาห์นี้เนี่ยจะมีภารกิจพิเศษนะ ภารกิจ การเจรจาเพื่อหน้าที่ตนเอง นะต้องเจรจาบางอย่างเพราะว่าดาวพระพุธเนี่ยก็เป็นเจ้าเรือนสัตชะนะจะเสิร์ชไปในเรือนพันธุนะอริมาเป็นพันธุด้วยนั่นหมายถึงว่าเป็นภารกิจเลย
ค่ะ ค่ะ
มีภารกิจพิเศษ ที่ต้องไปเจรจาต้องไปคุยต้องไปพูดต้องไปโน้มน้าวต้องไปปั่นเนี่ยนะครับและจะเกิดผลดีกับตนเอง
อืม
นะ
อืม
แล้วต้องเตรียมข้อมูลนะคนที่จะไปเจรจาต้องเตรียมข้อมูลให้ดีเลยเตรียมเยอะๆข้อมูลสนับสนุนข้อมูล
ครับ
support วันเวลาและแนวโน้มในอนาคตเตรียมให้พร้อมและท่านจะสำเร็จนะครับ
ค่ะ
ก็คือเอาง่ายๆว่าเตรียมไปคุย
เตรียมให้พร้อมพร้อมที่สุด
อืม
อืม
คิดล่วงหน้าว่าเฮ้ยถ้าเราพูดอย่างนี้ไอ้นี่มันจะถามอย่างนี้เราต้องเตรียมไอ้นี่ไปเราพูดอย่างนี้
อืม
step 2 3 4เตรียมให้พร้อมนะมันจะสำเร็จนะครับแล้วก็ใครที่มีลูกระวังลูกป่วยนะระวังลูกป่วยนะอันนี้
อืม
ต่อไปครับพิจิกนะ เรียกว่าเป็นสัปดาห์โอกาสดีๆมากมายในชีวิตเลย
อือฮึ
นะมีเพียบเลย
อ๋ออาทิตย์นี้นะอาทิตย์ของแบงค์เลย
แล้วก็จะต้องเรียกว่า ให้เตรียมความพร้อม
ครับ
เตรียมความพร้อม วางแผนทุกอย่างนะเช่นถ้าเราอยากจะเดินทาง
ก็นี่ไง
เราต้องเตรียมอะไร
เป๊ะเลย
วันอาทิตย์นี้
หน้าฝนต้องเตรียมร่มเอออะไรอย่างเงี้ย
นี่แหละนี่แหละนี่แหละนะแล้วก็ต้องเตรียมอะไรอ่ะ
อืม อะไรที่เราใช้
ทุกอย่าง
อืม
ปลั๊กพ่วงแบตสำรองหรืออะไรเนี่ย
อืม อ่า
อืม
เอาเตร
ต้องเตีรียม
ยมความพร้อมมาไว้นะเพราะ
ค่ะ
มันจะเกิดขึ้นแบบว่า โอกาสดีๆเข้ามาปุ๊บเรามีพอดีเลยเฮ้ยเราทำพอดีเลยปั๊บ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 
เหมือนเป็นแบบว่าโดเรมอน
มันจะดีมากนะ
อืม
มีทุกอย่าง
นะ
ล้วงกระเป๋าเจอหมด
หมดเลย
แล้วโอกาสที่เข้ามาเนี่ย ให้ทำอย่างนี้นะท่านฟังให้ดีนะ ทำแบบคนโลภละโมบมาก
อย่างนั้นเลย
มีอะไรมาเอาหมดเอาทุกอย่างได้หมดได้หมดเอาให้เยอะๆโอเคป่ะ
ครับ
เหมือนคนกำลังบ้างานไหมอาจารย์
เอาเยอะๆจะทำทันไหมครับ
เช่นสมมุติมีสาวติดต่อเข้ามาหาแบงค์5 คนพร้อมกัน
โอ้โฮ
เอาหมดเลย
ครับ
ต้องคุยทุกคน
อืมจะดีเหรอครับเนี่ย
มันจะดีในอนาคต
<chuckles> โอ้โฮ
อืม
วันอย่างนี้เลย
อาจจะแบบว่าเปลี่ยนสมมติว่าเขาชอบเราอาจจะเป็นเพื่อนที่ดีก็ได้อืม
ใช่แล้วเขาจะมาเกื้อกูลเราในอนาคต
อา
อื ม
เนี่ยดีไหมแบงค์อย่างงี้จัดไปเลยนะ
อืม ครับ
ต่อไปนะครับลัคนาสถิตเมถุนนะครับ
ค่ะ
เมถุนเนี่ยก็สัปดาห์นี้วาจาจะเป็นมหาลาภนี่
พูดสิ่งใดได้สิ่งนั้นเหรอคะ
ได้สิ่งนั้นสมปรารถนาได้ตังค์ได้เงินได้ความสำเร็จจากการพูด
อืม ฉะนั้นต้องพูดดีๆในอาทิตย์นี้ห้ามพูดไม่ดี
เพราะว่า ตัวตนก็คือดาวพระพุธดาวพระพุธเสิร์ชไปที่กระดุมพระ
อื
นะยิ่งพูดยิ่งได้เงินยิ่งเจรจายิ่งได้เงินนะแล้วก็ต้อง
ม ค่ะ
action ต้องเดินทางอะไรเงี้ยนะต้อง action หน่อย
อืม
ถ้าไม่ action ก็ไม่ได้
ครับ
สมมตินะอย่าเกรงใจสมมติเพื่อนจะคุยแล้วเนี่ยอย่าเกรงใจให้ช่วยทำด้วย
อืม
คือแบบเราก็ลำบากใจเราอยากได้ตังค์เราอาจจะบอกเพื่อนในนี้มันต้องจ้างนะเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยคือ
ค่ะ
อย่ามัวแต่เกรงใจต้อง action ต้องพูดและได้ตังค์นะ ลัคนาสถิตกันนะครับเรียกว่าโอ้โหมีโอกาสได้ตังค์
ติดแรงด้วย
มีโอกาสได้เงินก้อนนะอย่างที่บอกไปแล้วว่าพระพุธเนี่ยนะ
โอ้โห
พระพุธก็เสิร์ชคือเดินอย่างรวดเร็วเข้าสู่เรือนลาภะลาภะคือลาภคือโอกาสนะแล้วตัวตนก็เข้าสู่ลาภะไปด้วยอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
คือเรียกว่าตัวตนเนี่ยจะสร้างโอกาส
ครับ
แล้วเมื่อสร้างโอกาสแล้วพระศุกร์เข้าสู่เรือนวินาศอีกแบบเสิร์ชเนี่ยมีโอกาสได้เงินตอบแทนเงินคอมมิชชั่นเงินลับๆเงินพิเศษหรือสมมุติใครทำธุรกิจไปกู้ก็มีโอกาสได้เกินวงเงินมา
อือฮึ
ขอเท่านี้เขาดันให้เท่านี้อะไรอย่างเงี้ยนะหรือแบบบัตรเครดิตมีวงเงินอยู่500,000อยู่ดีโทรมาบอกว่าเพิ่มให้เป็นล้านหนึ่งค่ะอะไรเงี้ย
อืม โอ้โห
อย่างเงี้ย
ฉะนั้นนะคะต้องเตรียมดีๆ
มันเจ๋งมาก
ฉะนั้นนะชาวกันเนี่ยวันที่24เนี่ยอาจารย์มันจะมีพิธีสำคัญมากๆของปูรณม
อาปูรณเมขอพรขอบารมีทุกอย่าง
ี ใครที่ติดแรงเมื่อกี้นะ
ใส่มันเข้าไปเต็มที่
ใส่เข้าไปเพิ่มนะคะ
ไม่ติดแรงก็ขอได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกันนะคะ
ขอได้หมดอ่ะขอได้หมดใครอยากได้แบบกันไงว่าเฮ้ยมีเท่านี้เขาโทรมาเพิ่มให้โอ้โห
อืม
อา
เพราะ24นี่นะเป็นปุรณมียังพออาสาฬหบูชาด้วยนะคะอืม
นะ มีนอ้าวคราวนี้
ค่ะ
ลัคนาสถิตมีนเนี่ยนะครับ มีนเนี่ย สัปดาห์นี้ให้ระวังปัญหาสุขภาพนะความเครียดความกังวลใจนะระวังปัญหาจากการเดินทางและจะต้องใช้เม็ดเงินแก้ไขปัญหานะต้องสำรองเม็ดเงินเอาไว้นะมีนนะ
อืม
ครับ
มีนอันนี้มีน นะแล้วก็ต้องมุ่งมั่นนะท่านอย่าเพิ่งลงทุนใหม่อย่าเพิ่ง ทำอะไรใหม่ๆในสัปดาห์นี้นะเตรียมตัวสำหรับ
ค่ะ
แก้ปัญหาเก่าๆก่อนนะชาวมีนนะ ส่วนชาวธนูนะต่อไปนะครับลัคนาสถิตธนูเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ให้ปลีกวิเวกหาความสงบ
อันนี้จำได้ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว
นี่เดี๋ยวสัปดาห์นี้นะ
ปลีกต่อไปนะอาทิตย์นี้
ปีกต่อไป
คือมันเป็นจังหวะของดวงดาว
อ๋อแสดงว่า
ที่จะได้เชื่อมต่อและเข้าถึง
อาจารย์ก็ปลีกวิเวกหมายความว่าไม่ใช่ให้นั่งอยู่เฉยๆนะ มันก็คือการสวดมนต์นั่งสมาธิอย่างเงี้ย
คือเวลาที่เราปลีกวิเวกอยู่คนเดียวเนี่ยแล้วเราสวดมนต์นั่งสมาธินะ
ค่ะ อืม
ปัญญามันก็จะเกิดขึ้นช่องทางวิธีการหรือใครจะได้ของดีใครจะได้อะไรมันก็จะได้ช่วงนี้
อืม ค่ะ
นะอันนี้มันเป็นช่วงกำลังของดวงดาวนะครับเนื่องจากอิทธิพลของดาวพระเกตนะ
อืม ค่ะ
แล้วยิ่งเดือนสิงหานะ ดวงดาวอภิวัตเนี่ยเวลาถึงจังหวะอภิวัตดวงดาวเนี่ย ชาวธนูเนี่ย จะเปลี่ยนแปลงชีวิตแบบ transformation เลย
ไปก้าวกระโดดอย่างนี้ได้ไหมอาจารย์
เปลี่ยนร่างเลย
สมมติตอน
แปลงร่างเลย
อืม
แปลงร่างดีขึ้น
จะเป็นอะไรดีเนาะจะแปลงเป็นอะไรดีเนาะ
ดีเลย มีชุดเกราะมี option มีอย่างนี้เลย
โอ้ ไม่ธรรมดา
ประมาณอย่างนั้นเลยชาวธนูฉะนั้นก็เตรียมตัวแล้วกันเตรียมตัวสำหรับการอภิวัต
ค่ะ ค่ะ
นะมันจะแบบโอ้โหได้เกราะ
อย่างนี้มีโอกาส
ไทเทเนียม
แปลงร่างทุกคนไหมครับอาจารย์
ได้เกราะอะดาแมนเทียมอะไรกันนะอะไรนะไม่ทุกคนไม่ทุกคน
ไม่ทุกคนแล้วแต่ว่าใครทำได้
ก็ เทปสิงหามหาอภิวัตก็พูดไปแล้วว่ามีลัคนาอะไรบ้าง
อ่า
อืม
อันนั้นเกิดการ transformation ขึ้นกับกำลังบุญวาสนานะคราวนี้มันจะเอามาใช้มันจะเอามาใช้ได้นะ ต่อไปนะครับ ลัคนาสถิตพฤษภนะสัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์แห่งการอัดฉีด
ค่ะ
อยากให้เตรียม แบงค์เอาไว้หลายๆรุ่น นะ
ตั้งแต่ สีเขียวแล้วไหมอาจารย์ อืม
คือเรียกว่าเตรียมหลายๆรุ่นต้องใช้ไปไหนต้องติ๊บอย่างนี้เลย
ค่ะ อืมอ๋อ
ไปไหนต้องติ๊บไปไหนต้
ต้องยื่นอย่างเดียวเหรอคะอาจารย์
องยื่นนะเตรียมหลายๆรุ่นเอาไว้เพราะว่า ขึ้นกับลักษณะงานแต่ละแบบจะได้รับการอำนวยความสะดวกจากการอัดฉีดเสมอ
อืม ค่ะ
นะฉะนั้นเวลาจ่ายไปแล้วมันจะดีสมมุตินะเราหาที่จอดรถไม่ได้
ครับ
น้องช่วยหน่อยตึ้ง
อืม
ปั๊บโอ้โห
อื
มีร่มให้เลยมีพร้อมคนดูแลอะไรอย่างเงี้ย
ม เราอย่ามองว่าเขาแบบว่า
มันจะดีเราต้องช่วยเปรียบเสมือนเราช่วยเขาเขาช่วยเรานะในฉะนั้นสัปดาห์นี้ชาวพฤษภเนี่ยจะต้อง
ดีแต่เรา
เตรียมหลายๆรุ่นเอาไว้นะตั้งแต่รุ่นใหญ่ยันรุ่นเล็ก
อ๋อเตรียมทุกอย่าง
แล้วมันจะดีสนับสนุนเกื้อกูลดวงชะตาไง
ค่ะ
ต่อไปนะครับลัคนาสถิตตุลตุลนี่โอ้โหชีวิตดีดีสัปดาห์นี้นะ
สัปดาห์นี้นะคะ
ชีวิตดีดีมีความสุขมีความสบายใจมีผู้ใหญ่สนับสนุนมีโชคมีลาภนะมีลาภปากมีอาหารดีมีโอ้ยดีสบาย happy นะ
อืม
ค่ะ
กินเที่ยวกินเที่ยวนะพักผ่อนนะ
ครับ
ลัคนาสถิตมังกรมังกรนะครับเรียกว่าได้โชคลาภได้โอกาสได้ผู้ใหญ่สนับสนุนโดยเฉพาะนะการงานจะมีผู้ใหญ่สนับสนุน
อืม
ได้ความช่วยเหลือนะ
อย่างนี้น้องอุ้มเนี่ยเกาะน้องอุ้มดีกว่า
แล้วก็ต้องขยายอ่างเก็บน้ำด้วยบุญบารมี
อืม อื
ครับ
ม
ฟังให้ดีนะต้องขยาย อ่างเก็บของตัวเอง
ค่ะ
โอ้วันนี้น้องอุ้มนี่หล่อเทียนเลยเนี่ย
โอ
ค่ะ
้ขยาย
ยืนหล่อเป็นทั้งชั่วโมงเลยโอ้เหงื่อแตกพลั่ก
เตรียมขยายเรียบร้อย
นี่เขาขยายรอเลย
อ่าค่ะ
นี่ไงการที่อยู่ใกล้ชิดอาจารย์ก็อย่างนี้ก็
ค่ะ
แนะนำล่วงหน้าให้ทำนะเนี่ยเขาก็เตรียมแบกเทียนขึ้นถ้ำด้วย
อ่า
ต่างคนต่างไปทำเอง
ครับ
พิธีจุดเทียนพิชัยมงคล มหาโภคทรัพย์ สวดมนต์คาถาเสริมบารมี เสริมสง่าราศี ปัดเคราะห์ต่อชะตา ในมหาฤกษ์มงคลประจำเดือน ส่งกำลังหนุนดวงชะตาเปลี่ยนชีวิต ให้สำเร็จสมปรารถนาทุกประการ รับจำนวนจำกัด สนใจติดต่อ Line @opendao หรือติดต่อที่เบอร์ 086 336 6390
สิงห์นะครับในสัปดาห์นี้เนี่ยเรื่องแรกที่สำคัญเลยระวังติดโควิด
อ้าวแสดงว่าน้องเปรี้ยวไม่ได้เดินทางกับเรา
ระวังให้ดี
รอดไป
ดีแล้ว ดีแล้วเรารอด
เรารอดนะ
<laughs> เรารอดเนี่ย
แบงค์เอ้ยไม่ใช่ เปรี้ยวจะต้องทำอะไรก่อนดีอาจารย์ไปตรวจก่อนดีไหม
คื
อันดับแรก
ออย่างนี้ในสัปดาห์นี้เนื่องจากว่า ดาวพระพุธนะก็มีการย้ายนะเข้าสู่เรือนวินาศอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ตนุคือตัวตนตัว
ค่ะ อืม
อืม
ตนก็พระอาทิตย์ก็อยู่ในเรือนวินาศ
อืม
มีสุ่มเสี่ยง
อย่างเงี้ย คือเวลาที่ดาวประจำตัวตกวินาศเนี่ย
โอกาส อืม
มันมีโอกาสนะครับในเรื่องของปัญหาสุขภาพแล้วก็มีดาวพระพุธมาร่วมนะดาวพระพุธก็หมายถึงทางเดินหายใจ
อืม
โรคอะไรต่างเงี้ยมันต้องระมัดระวัง
อาจจะเป็นหวัดอาจจะเป็นภูมิแพ้
มันเฉียบพลันด้วยมันจะวับอะไรอย่างเงี้ยนะบังเอิญอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องระมัดระวัง
อะไรอย่างงี้นะคะ อืม
แบบเป็นได้ไงอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เอาไว้ หรือบางคนอาจจะเป็นโรคอะไรที่มันสะสมมานานหรืออะไรคนที่เป็นสิงห์เนี่ยนะ
ค่ะ
คือในจังหวะที่ดาวพระอาทิตย์เนี่ยเข้าสู่ตำแหน่งวินาศเนี่ย ท่านก็อาจจะตรวจเจอโรคนะโรคอะไรบางอย่างหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าดาวพระอาทิตย์เนี่ยจะเข้าสู่ตำแหน่งวินาศตั้งแต่วันที่17กรกฎาคม
อืม ค่ะ
นะในช่วงเวลาเนี้ย คือตนุมันเป็นวินาศอยู่การรักษาหรือการวางแผนอะไรเงี้ยท่านต้องรอให้มันขยับไปก่อน
อืม
นะถ้ายังอยู่ในตำแหน่งวินาศแล้วดาวพระพฤหัสเองเนี่ยก็พักองศาอย่างเงี้ยมันจะผิดพลาดทางการแพทย์ได้วิเคราะห์ผิดนู่นนี่นั่นอันนี้ต้องระมัดระวังนะฉะนั้นน้องเปรี้ยวก็อยู่บ้านนะ
กินยาไว้ก่อนรักษาสุขภาพให้ดี
ไปซื้อฟ้าทะลายโจรมากินดักไว้นะ
ค่ะ
เอาต่อไปครับลัคนาสถิตกุมนะ กุมเนี่ยนะก็ ระวังโควิดเช่นกัน
อันนี้ก็อันนี้เขาไปอยู่ภพอะไรคะอาจารย์
นี่ไงเมื่อกี้น้องต้นถามเนี่ยน้องต้นก็คือต้องระมัดระวังนะคือ
อ๋อ
เจ้าเรือนมรณะก็คือพระพุธนะพระพุธก็คือเสิร์ชมาเป็นอริมรณะมาเป็นอริก็หมายถึงความเจ็บป่วยจะมาเป็นปัญหาเราได้นะแล้วเป็นเรื่องอะไรเราก็ดูที่ดาวพระพุธดาวพระพุธก็ทางเดินหายใจฉะนั้นอาจารย์ก็เลยบอกว่าระวังโควิดเนี่ยมันก็ต้องระมัดระวังกันเอาไว้นะ
อืม อืม แต่ไม่ใช่ว่าลัคนาอื่นไม่เป็นนะก็ให้
ก็ระวังกันหมด
ระวัง
ระวัง
แหละ
กันหมด
กันหมดเลยแต่ว่า
เพียงแต่อันนี้มันจังหวะดวงดาวของสองลัคนาที่มันเป็น
มีแค่สองลัคนาที่ สุ่มเสี่ยง อืม
ในลักษณะของดวงดาวไง
ค่ะ อืม
ก็อยากให้ระมัดระวังกันไว้นะครับ
ค่ะ
ส่วนเรื่องอื่นๆก็ดีนะงานก็ได้รับความสนับสนุนได้รับความช่วยเหลือดีนะได้รับความเกื้อกูลนะมันก็
ค่ะ
ดีหลายๆเรื่องแหละเพียงแต่ว่าอันนี้แค่พูดถึงการระมัดระวังก็ต้องระมัดระวังไว้หรืออย่างน้องต้นถามเนี่ยน้องต้นเจอคนเยอะไปนู่นไปนี่อย่างเงี้ยก็ต้องระมัดระวังเอาไว้นะแค่นั้นเอง
อืม บางทีอาจจะไปโดนฝนแล้วก็อาจจะไม่สบายอะไรอย่างเงี้ยนะคะอืม
นะ อันนี้ก็ครบถ้วนนะครับเป็นดวงประจำสัปดาห์นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามชมก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามให้เปลี่ยนเป็นคำว่าติดตามแล้ว
ค่ะ ค่ะ
และกดกระดิ่งไว้ด้วยเวลาผมมาลงคลิปอะไรมีพิธีกรรมเด็ดๆมีขั้นตอนอะไรท่านจะได้รับชมก่อนจะได้ทำได้ทันเวลานะครับ
ครับนอกจากนี้นะครับยังมีอีก2ช่องทางนะครับนั่นก็คือเพจอาจารย์กฤษณะภูสิทธิ์อุดมกับเพจเปิดดาวรู้ทันดวงอย่าลืมมากดติดตามด้วยครับหรือถ้าอยากรู้จักอาจารย์ให้มากขึ้นนะครับจะมี www อาจารย์กฤษณะภูสิทธิ์อุดม .net นะครับภายในเว็บจะมีโหราศาสตร์ธรรมะธรรมนิมิตพิธีกรรมมนต์คาถาแล้วก็บทสวดต่างๆครับผม
ค่ะฝากช่องสถาบันพลังพุทธานุภาพด้วยนะคะเป็นช่องธรรมะล้วนๆนะคะที่อาจารย์ได้ไปทำปฏิบัติธรรมแล้วก็พาลูกศิษย์ไปร่วมกิจกรรมต่างๆที่ถ้ำบัวแดงนะคะแล้วก็ท่านใดนะคะอยากจะพูดคุยเรื่องธรรมะเรื่องธุรกิจต่างๆนะคะก็สามารถเข้าไปที่มันจะมีลิงก์นะคะ
ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้
ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ
ครับ
นะเข้ามาในกลุ่ม Open Chat นะครับเข้ามาคุยกันได้
คะก็สามารถ ค่ะ ค่ะ
คุยทุกเรื่องกับอาจารย์กฤษณะนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ